ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนแอนิเมชันในรายวิชาเทคโนโลยีการออกแบบและเทคโนโลยี บทที่ 1 การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
ยินดีนำเสนอ ตอนการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี
สวัสดีครับ กับผมชื่อภูวิน เป็นครูที่หล่อและใจดีที่สุดในโรงเรียนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อโมนา เป็นครูที่สวยที่สุดในโรงเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออลิส เป็นนักเรียนที่น่ารักที่สุดในโรงเรียนค่ะ
และกระผมชื่อสมหมาย เป็นนักเรียนที่หล่อและเท่ที่สุดในโรงเรียนครับ
สวัสดีสมหมาย คุณกำลังจะไปไหนหรอ
จะไปเข้าห้องเรียน อลิสไปเรียนด้วยกันไหม
ได้ได้ งั้นไปด้วยกันเลย
ณ ห้องเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
สมหมาย เธอรู้ไหมการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีจากอดีตจนถึงปัจจุบันเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
เปลี่ยนแปลงยังไงหรออลิส
เดี๋ยวเราไปฟังครูภูวินกับครูโมนาอธิบายกันเถอะ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี เทคโนโลยีสารสนเทศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์ในหลาย ๆ ด้าน เช่น การเปลี่ยนแปลงของอุปกรณ์สื่อสาร
การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีของโทรศัพท์ สายรุ่นเก่าแบบปุ่มกด พัฒนาออกมาเป็นโทรศัพท์ไร้สายที่มีเสายาวๆ จากนั้นพัฒนาออกมาเป็นโทรศัพท์โนเกียที่เกิดมาเป็นรุ่นแรกของโลก จากนั้นพัฒนามาเป็นโทรศัพท์แบบพับแบบเล็กๆ และจนถึงปัจจุบันมาเป็นสมาร์ทโฟน มีปุ่มสัมผัส ซึ่งมีความสะดวก ปลอดภัย และมีราคาถูกลงกว่าเดิม
ต่อมาจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของเครื่องซักผ้า ในอดีตการซักผ้าจะซักผ้าด้วยการตีผ้ากับก้อนหิน จากนั้นพัฒนามาเป็นซักผ้ากับกระดานซักผ้า จากนั้นพัฒนามาเป็นเครื่องซักผ้าแบบมีก้านโยก ต่อมาพัฒนามาเป็นเครื่องซักผ้าแบบมีท่อปั๊มน้ำและถังปั่นแห้ง ปัจจุบันพัฒนามาเป็นเครื่องซักผ้าแบบอัตโนมัติ
การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีของเตา ทุกบ้านต้องใช้เตาอย่างแน่นอนในสมัยโบราณหรือการเข้าค่ายลูกเสือเรานิยมนำก้อนหินมาวางสามก้อน แล้วจุดเชื้อเพลิงไว้ข้างล่าง ถัดมาเตาฟืนนำดินพามาปั้นแล้วเว้นไว้ช่องตรงกลางเพื่อทำการจุดไฟ แต่มีข้อเสียก็คือไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ เตาอังโลสามารถเคลื่อนย้ายได้ ต่อมาพัฒนาเป็นเตาแก๊สในยุคต่อมามีไฟฟ้าพัฒนามาเป็นเตาไฟฟ้าจนถึงปัจจุบันตอนนี้พัฒนามาเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าและมีความปลอดภัย
ให้สมหมายวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีไปแล้วเนาะ
ใช่แล้ว บ๊ายบายนะอลิส ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ